สวัสดีครับทุกคน
ใช่ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่องอัพโดรุและตาต้าคุณ
แล้วก็อยู่ในช่องเฮียด้วยตรงตาต้า channel ด้วย
ใช่มาผสมกันเล่นด้วยกัน
ใช่ก็เราเป็นพี่น้องกันอ่ะ วันนี้เราจะไป
เรื่องอันนี้กัน
โรงเรียนกันนะต้าเราขึ้นไปกัน
โรงเรียนเย่ โรงเรียนตุ๊ด
เราจะไปโรงเรียนกันเฮ้ยทำไมโรงเรียนนี้มีแต่โรงเรียนตุ๊ด
โรงเรียนตุ๊ด
ใจด้วย อ่ะตกรถบัส รอด้วยครับรอด้วย
รอด้วยรอด้วยไม่ถูกกิน ว่าเขาเดินไปหน่อย เขาจะไปเอารถ เขาจะไปเอาเก้าอี้คุณ เบื่อ
อือฮึ
เฮียให้เขาเอาหน่อยได้ไหมอ่ะเฮียไปเอาถูกฝุ่นหนุน
ได้เลยเดี๋ยวเฮียไปเอากล่องชุบยา เฮียเห็นอยู่อ่ะมันกล่องแดงๆ
เอาจริง นั่นไงเก้าอี้เฮ้ยนั่งข้างๆกันเลย
ว้าวแต่ว่าห่างกันนิดนึง นั่นไง target lock
เราเกมเล็ก
target lock
เกตล็อก
หยิบมันมา เย่นี่ไงได้3 อันเนี่ย
เกตล็อก เกตล็อก
อยากฮิวบอกเฮีย
ฮาร์เกนล็อก
เขาบอกว่าให้ส
ฮาร์เกนล็อกฮาร์เกนล็อก
ำรวจโรงเรียน
No
ได้เวลา คามุยตู้แล้ว มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหม เฮ้ย
ขโมย
มีคนเจอแผนลับด้วย เปิดดิโอ้มีผ้าก๊อซ หนัง
หุย
เฮ้ยมีกระเป๋ายา
เขาได้กุญแจ
ได้กุญแจของโรงอาหารเหรอ ว้าวตอนพักกลางวันไปเปิดเลยนาต้าเราจะเข้าไปในห้องลับกัน
เฮียเขาเห็นสุนัขนอนตายอยู่ตรงนั้น เบื่อ
ว้าวมันติดเชื้อสุนัขบ้าเหรอ
เบื่อ
แป๊บนึงนะอย่าเปิดล็อกเกอร์แป๊บ เผื่อมันมีของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงมีโดนัท
เขาได้กล่องพยาบาลมากิน
มีโดนัทมีผ้าก๊อซ จะเรียนหรือว่าจะ เรียนดีกว่าเรียนดีกว่า เราเรียนเราจะได้เก่งๆแต่เราไม่อยากเรียนเลย มีคนอยากข้ามคลาสด้วยเนี่ย เฮ้ยมีคนเจอล็อกเก็ต เฮ้ยทำไมหากันได้เยอะจังเลยอะ ภายในไม่กี่นาที ไปเร็วไปเร็วไปนั่งที่เร็วเดี๋ยวคุณครูดุคุณครูเสื้อเหลืองๆเนี่ย ตาตาดูของตกแต่งที่เฮียเอามาโรงเรียนซีเท่เปล่า
ว้าวมีคน
มันมีสมองที่มีไฟฟ้าอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วก็มี
นั่นดินสอเหรอเฮีย
ไฟ อันนั้นมันเป็นที่แขวนดินสออ่ะ
เฮ้ยโย
เอา
เพื่อน
<coughs> เฮียเอาตรงปลายดินสอที่เป็นยางลบไปเจาะ
เฮ้ยโยเพื่อน
มาตา ตาได้อะไรมาบ้าง
ได้คุณ บูคี
อ๋อได้กุญแจเหรอ
กับโดนัทแล้วก็ ฮิวเลื่อน5 อัน
เขาว่ากันว่ากุญแจอ่ะ มันจะทำให้เรานี่ มันจะทำให้เราเข้าไปในห้องลับในโรงอาหารได้ แล้วต้าลองเข้าไปกัน
อ่าฮะเดี๋ยวเขาเอาเก้าอี้ไปด้วย เก้าอี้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 
มีคนเรียกคุณครูแล้วแหละได้เวลาปาร์ตี้ ไปเลยไปเลยเราจะได้ไม่ต้องเรียน
บูคี
ไปเลย
เอามีใครอยู่ ยาบูคีมันแทงเขา หนอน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  อย่านั่ง
เฮ้ย ข้างบนนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้จริงว้าว
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วนี่เก้าอี้ใคร
มันมีอะไรบังก็ไม่รู้อ่ะ
มันคือดำดำ
ดูสิ
มันมีอะไรดำดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย teacher มาแล้ว teacher มาแล้ว teacher มาแล้วนั่ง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 
ไม่มีใครอยากโดนตีหรอกถามจริง
เนี่ยคนนี้เขาอยากโดนตี อ่ะนั่งเก้าอี้แล้วก็ได้ เฮ้ยเฮียเป็นคนเปิดเองอ่ะ บอกคุณครูก็ได้นะเพราะเฮียเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่เฮียจะเก็บ
เขาจะไม่เก็บ
ขอร้อง ขอร้อง เออตาตาฟ้องทำไม ตาฟ้องทำไม
ทำไมอ่ะ
เฮียจะจำสิ่งนั้นไว้ ตาตาคนไม่ดีอ่ะมันนี่เลย
ไป อะไรก็ไม่อยากโดนตี
วันนี้มาให้สักหยอ
ไม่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 โดนจะอยู่เลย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  จะอยู่ อยากโดนจะอยู่ อยากให้เขาโดนจะอยู่
เพราะว่าเราออกไปได้แล้วแหละ
บูฮี เตรียมตัวได้
ได้เวลาไปกินข้าวแล้ว
ว้าว
มั้ง ทุกคนมากินข้าวเร็ว กดที่กุญแจ
กดให้หน่อย เฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้อะ
เปิดเปิดเปิด
เปิดดิเปิด
มันเปิดไม่ได้อ่ะ ฮ่าฮ่า
เงียบ
กดเปิดกดเปิด
เพื่อนอ่ะเอาเก้าอี้ของเขาไปทำไมอ่ะ เอาเก้าอี้กลับคืนมา เอาเก้าอี้กลับคืนมา Thank you
มาใต้นี่หน่อยดี
ได้ไป
กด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  ประตูมันน่าจะพังมั้ง <coughs> ประตูมันพังแน่ๆอ่ะ
ไปแล้ว
ไปละ กลับห้องละ
เฮียมันมีรถตรงนั้นเฮียไม่ไปเอาอ่ะ
โอ้ยไม่สบายอะไร
มันมีรถตรงนี้แล้วเขาอยากไป เฮียมันมีกุญแจเหลืองอ่ะกุญแจเหลืองมันหาจากไหนอ่ะ
ฮะ
มีแต่กุญแจฟ้าเอาไปเปิดก่อน
เฮ้ยถ้ากุญแจฟ้าเปิดได้วัด ไปเรียนประวัติศาสตร์หรือไปเรียนวิทยาศาสตร์ดีว่าไปเรียนวิทยาศาสตร์ดีกว่าเพราะว่าวิทยาศาสตร์ทำให้เราจีเนียสแต่ว่าประวัติศาสตร์มันไม่จำเป็นอะไรเลย
แต่ว่ามันจะได้ลึกถึงพระพุทธเจ้า โน้ตไปแล้วเจ้า
แต่ประวัติศาสตร์ได้เรียนคัมภีร์ไบเบิล
เขาถึงเพื่อนคนแรกว้าวเก้าอี้เฮียมีเก้าอี้ ก็มี เขาเจอกุญแจแดง
ไหน
ผลักหน่อย
ต้าเจอกุญแจแดงเหรอ ว้าวเก้าอี้ว้าว ขอบคุณ
เนี่ย มันผลักคุณครูได้ด้วย
เฮียได้เก้าอี้ฟรีละ
เนี่ยผลักคุณครูได้ด้วย
เฮ้ย งั้นแสดงว่าเราฆ่าคุณครูได้
จะโยขอจะโยหน่อย จะโยจะโย
เราจะไปนั่งเรียนกัน
ให้คุณครูเข้าไปในนั้น คุณครู เนี่ยเรานั่งเล่นกัน
เย้30 นาทีต่อมา
เราก็ยังเรียนไม่จบอีก
อ่ะทำไมเฮียนั่งเนี่ยนี่เก้าอี้เฮีย
เฮียเขานั่งอยู่เนี่ยเบื่อ เฮียเขานั่งมันเขานั่งลอยได้ที่เธอเห็นอ่ะ
อเลิร์บอกว่าซอมบี้วัด ซอมบี้มันไม่มีอยู่จริงต้า
เขาจ้องอยู่จ้องอยู่ครับ
ซอมบี้มัน
จ้องอยู่
อยู่รอบๆเมืองเหรอ ไม่ซอมบี้มันไม่มีอยู่จริงมันเป็นข่าวหลอกแน่ๆเลยต้า
ไม่จริง
ไม่มันเป็นข่าวหลอกต้ามันเป็นข่าวหลอกเด็ก
ไม่จริง
ข่าวหลอกเด็กต้า แต่ถ้าซอมบี้มาเฮียก็จะเซ็ตหย่อมัน
เขาจะหยอดด้วยคุณ
ไป
แก
ห้องอ้าวเอาเก้าอี้เข้าไม่ได้ห้องนี้ห้าม ไปเอานี่นั่นดีกว่าอันนี้น่าจะแข็งแกร่งมันแข็งแกร่งกว่าไม้เบสบอลแน่ๆเพราะมันเป็นเหล็กไง
เนี่ย รอให้มัน
ตา
warp มา บอกเลยถ้ารอให้ warp มา
ตาต้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ไปเอาสักอันนึง เอาอันที่มันเป็นเหล็กอะ
โอ้เก้าอี้เก้าอี้
เขาบอกว่าให้เอาไม้ไปแปะทั่วโรงเรียนเลย ตาต้างานนี้ต้องเป็นงานของต้าแล้ว
โน
ตาต้ามีเก้าอี้
นี่ไงเก้าอี้ เอาไม้
เฮ้ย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 เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
เอาไม้มา
เก้าอี้มาเย่อยากได้เก้าอี้อยากได้เก้าอี้ อย่าไปแปะแปะแป๊บ
ไม่มีใครมาแตะตรงนี้ โอ้
ทำไมแปะไม่ได้เดี๋ยว
มันไม้ไม่มี
ทำไมไม่มีเลย ไปแปะไปแปะอีก ไปแปะให้คุณครูเอาคุณครูหาย
เดี๋ยว แต่ว่าเพราะว่าเราก็ต้องหา
โอ้ย ตาตาผักเฮีย อย่าว่าบรรยากาศมันชักจะไม่ดีแล้วแหละอย่าว่าซอมบี้มันไม่มีอยู่จริง แล้วเราจะแปะไปทำเพื่อ
แต่ว่ามันอาจจะมีก็ได้นะ
ใครมาเชื่อเรื่องซอมบี้
เดี๋ยว
เราต้องไปแปะให้คุณครูตรงนั้นของเราด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่แปะให้คุณครูซอมบี้มันก็จะบุกมาง่าย ไปเร็วๆไปแปะให้คุณครูของเรา
อืม แปะแปะแปะ เนี่ยไปเอาไม้มาเพิ่มเลย
เอาไม้เอาไม้เอาไม้มาเอาไม้มา
ไม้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 
กำลังไป
ไม้
อ้าวไม้หายแต่เฮียถืออะไรอยู่
โอ้ ว้าวได้ไปแล้วครับ
เฮียถืออะไรอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยกล่องยาลอยได้
เฮ้ย อ๋อเฮียเก็บมาแล้วแหละกล่องยาลอยได้เฮียเก็บตั้งแต่ต้นเกมละ
แล้วทำไมมันยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเขาถือไม้กวาดมา
มันกวาดที่ไหนเนี่ย ฮะ มันกวาดที่ไหนอะ
เขากลับมาจากการซื้อนมสักที
เบ้อไม่ใช่
เราต้อง ไปที่ห้องน้ำเร็ว ขับรถไปเลย ขับเก้าอี้
โน โนไปที่ห้องน้ำโนน
เก้าอี้บินโดเตอร์ เฮ้ยมันลอยอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะเฮ้ยไปตีมันก่อนได้ปะ
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เขาได้
เอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา อย่าเอาเก้าอี้มาด้วย
เนี่ยเขาเอา
เขาเดินมาแล้ว
เนี่ยเขาเก็บอันนี้มา
เฮ้ย อันนั้นน้ำยาฮิวเลยอะน้ำยาฮิวชั้นดีเลย
ว่า
ทำไมตาต้าเจอเยอะจังเก็บมาจากไหน
เขาเห็นมันอยู่ตรงไหนก็เขาก็เก็บอะถ้าเขาเห็นอะเขาเก็บทันที เขา
มาดิฉันพร้อมเซ็ตหยอ
จะไม่เล่นเขาจะยิงตีมัน
โดนัทเดวิดฮะนี่ตำรวจ
ว้า
<coughs> สวัสดีคุณตำรวจทุกคนโอเคเปล่า
ตำ
โอเคค่ะ โอเคค่ะจะเอาผมออกไปจากที่นี่เมืองที่ เขาบอกว่าให้อ้าวซอมบี้หาย เราต้องไปซื้อของอ่ะ เจ๊ด้วยเอารถขึ้นไปไม่ได้ ไปไหนดีอ่ะ ไปที่เมืองละกันแต่มันจะปลอดภัยเหรอ <coughs> เราก็หิวกันแล้วนะ
เขาไม่หิวเลย
แต่เฮียหิว
เขาตามโดนัทเบส
โดนัทเบฟมันให้เราเลือกอ่ะ เฮ้ยผีเอ๊ะ ตกแมป เฮ้ย พีซแทง พีซแทง วาง
ฟันตำรวจฟันตำรวจ ว้าวเก้าอี้กี่ตัง ว้าวเก้าอี้
ทำไมโจมตีไม่ได้
ว้าวว้าวเก้าอี้มาด้วย โอ้โหเก้าอี้
ต้าทำไมโจมตีไม่ได้ยังไม่เข้าใจ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คนจน อิตาคอมเลส ทำไมตีไม่ได้ สวัสดีนี่คือเฮียเอง
อย่าดิ อย่า
เฮียโจมตีไม่ได้แล้วต้าต้องโจมตีแล้วแหละเฮียโจมตีไม่ได้พูดจริงนะ นี่พูดจริงอ่ะมันบอกว่า
ว่า
<coughs> เฮ้ยได้
เนี่ย red key กับ blue key เอาไว้ทำอะไรอ่ะมัน
เฮียได้โดนัททองด้วยจ้ะ <coughs> เนี่ยโดนัททอง
เฮ้ยขอหน่อยดี
มัน drop ให้กันไม่ได้
เขาก็ได้
แต่ว่า mythic มันให้กันได้นะ ให้กันอยู่อ่ะ
อ่าฮะเขาได้ของดีมาเยอะเลยอ่ะ ของดีทั้งนั้นเลย
โอ้ เราหิวแล้วอ่ะเราหิวแล้ว ใช่ไหมต้า
ไม่หิว
หิว
เขาก็หิวเขาใช้น้ำยา
เนี่ยมีโดนัททำไมเฮียไม่กินโดนัททองเนี่ย ให้คุณตำรวจดีกว่า เอาไหม
คุณตำรวจ
เฮ้ย
ว้า
เราต้องเดินผ่านพวกซอมบี้พวกนี้ไปแต่ไม่เป็นไรเรามีโดนัท ทอง
Blox Fruits เมื่อกี้เขาเห็นคำว่า Blox Fruits
ไม่มันคือบล็อกเลยนี่ เราต้องค่อยๆย่องไป ไม่งั้นซอมบี้จะได้ยินเรา
เพราะว่าซอมบี้มัน
ว้า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไม่งั้นซอมเฮ้ยซอมบี้มันเซ็ตยอกันหรือเปล่า
ซอมบี้สุดอยู่
เนี่ยเลาะทางนี้ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปทางนู้น มีแค่นี้ เรามาถึงแล้ว ปุ๊บไอ้ยังโจมตีไม่ได้ เกมมัน
ไม่มีใครอยู่แล้ว
เป็นอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ ทุบหน้าต่างเข้าไปเลย เพราะว่าไม่มีใครอยู่ละ เฮียสายฮิวอย่างเดียวเฮียไอ้นี่ไม่ได้ <coughs> เฮียโจมตีไม่ได้ ถ้าตาตายคือจบ
ออกมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอาทุกอย่างที่ได้เอาทุกอย่างเอาทุกอย่างที่ได้เอาทุกอย่างที่เก็บได้เอาไป อย่างที่เก็บได้ เอาให้หมดเลย โอเค <coughs> เฮียเจออาหารมากที่สุดเพราะเฮียหิว
เขามีอาหารหมดแล้วอ่ะ
เดวิดอยู่ไหนอะ
Go back to David Go back to David
ไปหาดีกว่าเดวิด
กันหนึ่งเดียว
ทำไม <coughs> ตอนนี้เราเหลือแค่3 คนใช่ปะ ไปเร็วกลับไปเร็ว ตอนนี้เราโดดได้ละ ตาต้าเหมือนมีคน3 คนตาต้ามีเหลือ เหมือนมีคน2 คน เรามานี้กัน ทำไมวันนี้มันดูอันตรายอ่ะ เฮ้ยตาต้าอย่า คนนะ เพราะว่ามันจะน่าสงสารพวกกันด้วย
เดี๋ยว
เฮียได้อะไรไม่รู้ด้วย ถ้าน้ำยาแรงๆเฮ้ยตรงนี้มันดูแปลกๆนะตา
ว้าวน้ำยา โอ้มันจะกลัวเข้ามาแล้ว ว้าว ว้าว
ทำไมเฮียไอไม่เลิกเนี่ย ไม่เป็นไร
อ่า9 นาทีแล้วเหรอ
ไอ้มันอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วใครว้าไปหาได้
เขาคือใครอะ
ไม่รู้มันคือเด็กนักเรียนที่ต้อนรับเรามั้ง
โอเค เฮ้ยมันปล่อยลูกกระสุนใส่เราอะ โอ้เจ็บกินโดนัทแหละ เฮ้ยโดน อ่ะเราต้องจับจังหวะมันดีๆไม่งั้นเราจะตาย
เฮ้ย
กลัว เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นไม่งั้นเราตายแน่ ไปตีมันเลยแต่เฮียตีไม่ได้ ตีกันเลยเฮียตีไม่ได้ มันจะว้าไปฝั่งนู้นแน่ๆ เฮียออกมาละเฮียไม่จำเป็นต้องตี ก็มันว้าได้จริงด้วย หนังแฟนตาซีชัดๆ
เออจริง
เอ้ย
เอ้ย
มัน rocket launcher อะ
อืม
แล้วมันก็จะป้า รอมันมา ตอนหลังๆมันจะอย่างยากใช่ปะเฮ้ย เกือบ ไม่โดน เรารีบโดดไปดีกว่า ก่อนที่มันจะ teleport มาหาเรา
กินโดนัทก่อน
ตีมันไม่ได้
ตีมัน ตีมันเพื่อน เพราะว่าเขารีบก่อน
มันไม่ชื่ออะไรอ่ะอยากลองใช้จัง แต่ไม่ใช้ดีกว่า
เขาอยากกลับไปฝั่งนู้น มันยังโกงเลย
เฮ้ย มา โอ้ โหมันมาแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยไอ้ขี้โกง ตายคือจบเลย โอเคเราจ้า เหมือนจะได้อยู่คนเดียวอ่ะ ถ้าตายก็ ได้คืน
ตี หนึ่ง
อยู่แบบ เฮ้ยเพื่อนเกิดใหม่เพื่อนสายเปย์
เออเพื่อนสายเปย์ มันไม่ได้
หรือเปล่า
มันสามารถเกิดใหม่ได้
เออจริง มันไปแล้ว
เพื่อนเปย์ไม่ได้เปย์อยู่
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ หรอเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วมันก็จะปล่อยโห
โอ้ยตุย
ไม่เป็นไรเราบ้านเกิดใหม่ได้อยู่ แบบ
มันมีให้เกิดใหม่ได้อีกหนึ่งรอบ
แค่เหลือที่ฮิวเหลืออีก2 อัน
เขากินโดนัทกันเหรอ
อยาก
ว้าว
ตีมันเลย
ตี เนี่ยเราเขาชอบกิน
อย่าวาร์ปหนีนะ เฮ้ยมันวาร์ปหนีได้ ยูคิวไม่สั้น เฮ้ยทำไมหน้าตัวนี้มันคุ้นๆ
จริง ในเอพี
ไม่มั้ง
ไม่แล้ว ใครกัน ได้
อืม
โอไฮอยู่
เจ๊ขี้เกียจอ่าน
เมื่อกี้เขาพูดว่าโอไฮอยู่หรอ
ไปกัน
เนี่ย
คุณตำรวจเราออกไปกัน
เขา เลื่อนไม่จำกัดดูดิ
เย่เรากลับบ้านแล้วใช่ปะหรือว่ามันยังไม่จบ
ไม่ ยังไม่กลับหรอกเนี่ย
นี่ไงจบแล้ว
เย้
ได้ ending อะไรนี้
มีเฟซทูล็อบบี้เลยนะ
ว้าว สีทับสี ไปที่ล็อบบี้กัน โหเราโดนยิงตาย
ว้าว เก่งจุง
และนั่นก็เป็นทั้งหมดของไอ้รถบัสนั่นอะแล้วมันก็เหลืออีกเยอะเลยเพราะว่าเราขี้เกียจเอาอะ โอเคบ๊ายบายทุกคน
ว้าวมันเป็นแค่แมปปกติเองแบบเนี้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีกแล้ว